ผสมผสาน
สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยก ปภาดา ลําเพลิน OFFlCAL นะคะ มีงานแล้วนะคะ วันนี้เขามีนัดกันอยู่ที่
หันหน้ามาเบิ่ง
อุดรธานีนะคะ ห้างตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ณสาขานาดีตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหกมื้อว่างหกมื้อนะคะ กับพักอยู่บ้านพัก กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ตื่นมาแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน ซักผ้าซักผ้าแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่นมากิน วนลูปจั่งซี้นะคะ
ครบหรือยังคะ
ตอนนี้ก็คือต้องการออกงานแล้ว
น่าจะครบแล้วเพราะว่า
ไป
ครบแล้วค่ะ
ขนาดจะไปเอง
ต้องการออกงานต้องการมีเงิน
อีค่อยๆล่ะ
โทรแล้วบ่รับค่ะ น่าจะไปเองมั้งคะเพราะว่าบ่ได้อิหยัง
มันไม่ได้บอกในกลุ่มบอกกูไว้
ตอนนั้น โอ้พี่โศกมาละหอพัดลม อาทิตย์ที่แล้วนะคะห่างไปเจ็ดงานแล้วพอมามีงานเต้นดีดว่าซั้นเหงื่อแตกซ่าว่าซั้นนะคะ เต้นแรงหลาย เต้นแรงแบบแรงหลายจนเหงื่อแตก หน้าก็เกือบลอกนะคะ เนี่ยหม้องนี้
ไอ
นะคะอีหล่าไปเบิดเลย มาพัก
แสดงว่าจะไปผิดวัน
เหมือนกับ มันก็หายแหม
สูแล้วสิไปและบ่
ก็หายเต้น
ไปแล้ว
โอ้ย
อยากดูว่าอะ
งานด่วน
คือเป็นแต่อีการ์ตูน
กระตูนตอน
สัตว์หมาเอ้ย
อ๋อ
แต่ว่ากูผมชอบ
บอกมันเป็นตอนของ
อย่าดมเขาด่วน
เรียกตอนแบบ โซขีด แล้วห้องแอร์เนื้อเลื่อนเหลือ
Yes ฝากทำงานนะ
น่าจะไปกันของ
เรา
ก็จะไปขี่พวกไปแล้วอยาก
ย่านเมารถอยู่ค่ะ
โดนตามก็บอก
เออเว้าเรื่องเมารถก็ได้ เอายาแก้วิงมาบ่นี่
ข้ามไป ลงห้อง พี่เปียก เปียกไปเองบอก
น่าจะไปเองหรือเปล่าเพราะว่า
โอเคค่ะ
ไปมือเดียวขอดูมันจะเอารถมันไป
ที่รัก
ว้าย ไม่ได้เอามา
จะ จะเอาหวานคือเงียบแถหวาน
เอาแต่อันนี้มา
บอกไลฟ์ก็ได้
เอาแต่
พอหนาตึงตอนนี้
หยุดตึงนะ
ดีออกไซด์
เรียนตัวเมื่อไหร่ฉันโลก
คนปวดตึง
แอปดีคอเจนนะคะ เอามาสำนีบ่ได้เอาแกวิ่งมาลืมข้าว
ย่าว่ามีสวยครับ ขอถามจากใจจริง ตอบ ตอบ ไอ้ลูกตอบแบบใจจริงว่า เป็นอย่างบอกมาสวยหรือว่าสวย พอก็เห็นเป็นจะบาทแบบ ฮะ
วันนี้จะไปงาน
ต้องใส่ชุดดำ
ไปงานยิงโรกับครูบ้านแพง
คือหยัง
กระดูกการการ
อุ๊ย หน้าในนี้คือใสแท้
บอกกูจะได้เงยหน้าคือแบบว่าอะไรอยู่วะอะไรเป็นเปลี่ยนอยู่วะ
หน้าใสแท้ หรือว่าเป็นญ้อนแสงบ่
อยากกับว่า
แสงงามมั้งคะหน้าเลยใส
น้ำหอม อืมหนาหอมมาสั่น อ๋อ
ดีใจอะ มีงานแล้ว
ถ้ารับ
เดี๋ยวจะไล่คิวงานให้ฟังนะคะพี่น้องคะ
มืออยู่นี่
นะคะ
อ้าวไปอยู่ป่า แม่มาอย่าง
โอ๊ย มื้อนี้นะคะ อ่า มื้อนี้เว้าไปแล้วนะคะ อยู่ที่อุดรธานีนะคะ
พัดลม
แล้วก็หยุดหนึ่งวันเข้าโดมนะคะ ไปงานมื้อนี้ แล้วก็เข้าโดมอีกมื้ออื่น มาพักอยู่โดม เพิ่นบอกว่างานเลิกประมาณตีสองนะคะ ก็บ่มั่นใจ ต้องรอเพิ่น อั่น แจ้งมาอีกทีนะคะ
จะลูกสาวเจ้า
เลิกตีสองแล้วก็กลับ
อะไรเหรอ
แล้วก็กลับมานอนอยู่โดมนะคะ
เรา จะไปสี่
กลับมานอนอยู่โดมแล้วก็เดินทางมื้อต่อมานะคะ วันที่สิบหกอยู่บุรีรัมย์นะคะ อยู่วัดหนองมะเกลือนะคะตำบลหนองตาด
เอาอยากนอนแปดแอร์
อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ อำเภอเมืองแล้ว
นี่กอบมาไห่นะคะ
อำเภอเมือง แล้วนะคะ แล้วก็กลับมาหยุดสามมื้อนะคะ ว่างสามมื้อ เอ้ย สี่ สี่ ว่างสี่มื้อ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เอาสาม
ไม่เห็นมีอะไร
ว่างสามมื้อ นับเลขผิด
ร้านโน้นนะ
ก็เดินทางคืนที่สิบเก้านะคะ
ไห่
แต่ว่าบ่รู้ว่าเวลาใด เพราะว่าลง กทมนะคะ ชลบุรี วันที่ยี่สิบมิถุนายนนะคะ
ไอ้
ตลาดไรวนาสินนะคะ
อะไรนะ
อำเภอบางละมุงนะคะ พี่น้องคะ จังหวัดชลบุรี โอ้ อยากไปเที่ยวจัง
นอนก่อนก็ได้ นี่ก็จะนอนแล้วเหมือนกัน
ชลบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับพัทยาแต่พัทยาไปดูแล้ว
เดี๋ยวสาวบอกมา
จะถึงให้
อาจจะ
เดี๋ยว
ได้
ปรึกษากูไป
ไปเล่นกับยูกินะคะ
ป้า
คิดว่า
จะปรึกษาฉันไป
คิดถึงหมู่ ไอ้เจนก็อยู่หั้นนะคะ
เดี๋ยวมานอน
หมู่หนูอยู่หั้นหลายคนอยู่
บอ
เออเอากอดโลดเอากอดโลด
ไปเที่ยวนางกำลังไปเที่ยว
โดนเนาะ
ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตลาดฉลองกรุงนะคะ พี่น้องคะ ลาดกระบังกทมนะคะ
ผม พอนะ
ซอยสามเก้าค่ะข้างปั๊ม
ปวดให้ตอบทั้ง
ข้างปั๊มคาเทคนะคะ ยี่สิบสองนะคะ ตลาดสมาพรนะคะ อำเภอบางพลีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สมุทรปราการ และก็ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดนะคะ ปิดฤดูกาลที่สนามโรงเรียนบ้านแพงนะคะ มองที่ เอ่อ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ปิดวงเลยนะคะ คอนเสิร์ตปิดฤดูกาล
ใช่
แล้วก็จะมีรับเชิญนะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ
เนี่ยมันหวาน เดี๋ยว มึงนะมึงว่ากูเมาเหล้าบอก มึงไปเงียนโจบัวที่ท้ายลงไอ้กอมึงมึงก็ว่าก็เมาเหล้ามึงจะทายไป
เออ เห็นเลื่อนเฟซมาเห็นเจ้าของพาฟันคุดพอดีนะคะ หน้าก็
เออ
มันเริ่มยุบแล้ว ตอนนี้เริ่มยุบแล้วนะคะ อุ้ยหน้าคือใสแท้นะนี่
คือไหมที่ว่า
หรือเป็นญ้อน
คือไหม
แสงบ่คะ หน้าใสแรง โอเค รถอาจารย์นักดนตรีออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ รถปา
แม่เสียสา
รถปาโก้ก็
นอนลง
กำลังออกไปออกไปแล้วค่ะ ขี่มาแล้วค่ะ ขี่มาแล้วนะคะ
แต่กูก็โดนแต่เป็นขี่นั่นหนักสมาธิ
อีตูนขี่โดนอีหลีโดนแบบชิบหาย
ตอนนี้กำลังถ่า
อีนิกกี้
ทีมงานนะคะ ปวดท้องเพิ่นเข้าห้องน้ำ
เพลงสองวันก็ค่อยนอน ตามมาก่อน
โอค่ะอีละติ
อ่ะ
เอออีกกูกับโต๊ะให้มูดู
ตัวอย่าง
เขาเมียนกันเบิดรถ
หนู
มาแล้ว
กูไม่ได้ไปเสียมารยาทปานนั่น
ยาหนู ลองถามเขาเวิง
ฉันไม่ได้โตดเด
พี่แต่อรไทย
ไม่ได้โตดที่นี่
พี่แต่อรไทยอุ้ยไปสวิตเซอร์แลนด์
ไม่ได้โตดเดกูบอกอีหลี ถ้าเขาโตเขาบอกว่าเขาโตดแล้ว มันมาที่ผมไปบ้าน
โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับไลฟ์สดนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็พบพ้อกันอยู่ที่อุดรธานีนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจ
เรียบร้อยเลยจ้าป้าป๋า
บออีลาแล้วก็พร้อมทีมงานนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมเพชรทีมแดน
ฮะ อีฮาโตดเม็ด
อ้ายายดม
อีฮาโตดเม็ดอีผู้ขี่หัว
อ้า
กูไม่ได้ยินอ่ะ อีผู้ขี่หัว
โอเคค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อีกแล้วเป็นไงบอ